อนตะกี้เห็นแพรวาตกใจใช่ไหม
ตกใจตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ว่างค่ะ
แต่เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยดีกว่าค่ะทีละคนดีกว่านะ
ก็ครับชื่อคูณนะครับ มาจากสุราษฎร์ธานี พี่สี่ครับมาจากสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน ชื่อฟังครับมาจากสุราษฎร์ธานี
เป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
คิดคิดยังไงถึงคบกัน
สวยเหมือนกัน
มันเลิกไอ้แต่ผิดนะวันนี้ผิดที่ไม่ทาปากแดงมาเอาจริงเพราะว่าพี่คิดมาแล้วไม่งั้นนี่ไงทาปากแดงมาจะได้คู่กับแพรวานะคะ
ใช่เขาไม่ได้ใส่วิกด้วยนะสามคน
เห็นไหมล่ะ ไม่ทันจริงๆเพราะว่า อยากใส่มากใช่ไหมเพราะว่ากว่าจะตีรถมาจากสุราษฎร์นี่ก็นานแล้วนะเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมแพรวา
เซอร์ไพรส์มากค่ะพี่หนูไม่รู้เลยตอนแรกเขาบอกหนูว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าไม่ว่างนางคนนี้บอกว่าไปเชียงใหม่นะ
บอกว่า
คนนี้บอกว่าติดสอบติดสอบค่ะ ตอนแรกแพรวาก็นอยค่ะไม่มีแดนเซอร์
เออ แต่เป๊ะนะท่าเป๊ะครบหมดเลยนะตะกี้พี่ดูอยู่
เป๊ะเป๊ะ แอบซุ่มชี
ซุ่มอะไรนะซุ่มไม่เชีย
ชีแล้วค่ะ ชี
แปลว่าซุ่มใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดหน่อยดีกว่าคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของแพรวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดีใจมาก
เตรียมตัวนานไหม
เตรียมตัวนานค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้วันเกิดด้วยนี่
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอเอาข้อมูลข้อมูลข้อมูลกวง
อีกสี่วันห้าหกเจ็ดแปดค่ะ
อีกสี่วันอีกสี่วันแต่ถือว่าแต่ถือว่าเป็นการฉลองวันเกิดไปในตัว
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นของขวัญที่ดีที่สุด
หายตื่นเต้นหรือยังเนี่ย
ใช่ค่ะได้หายแล้ว
หายแล้วหายแล้วเว้ยเชื่อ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  แล้วพร้อมหรือยังที่จะร้องเพลงต่อไปวันนี้เตรียมมาเยอะไหม
พร้อมแล้วค่ะพร้อมเตรียมมาเยอะรับรองว่าคือทุกรสแน่นอน
ทุกรสนะคะทุกคนถูกใจแน่นอนทุกคนพร้อมแวะต่อไหมคะ
จะแวะต่อไหมคะช่วงนี้อาจจะแวะไม่ออกเบาๆนะคะเพราะว่า
เป็นอะไร
จะมอบเพลงนี้จะมอบเพลงที่จะร้องเนี่ยจะเป็นเพลงที่แบบว่า เขาเรียกอะไรใช่
เพลง ซึ้งๆเพลงเศร้าๆอะไรอย่างนี้หรอ
ซึ้งๆเศร้าๆเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ต้องเคยอกหัก อืมเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละก็จะมอบเพลงนี้ก็จะมอบให้
โอเคงั้นทุกคนพร้อมไปไปซื้อกับน้องแพรวาหรือยังคะ งั้นเดี๋ยวเราทิ้งเวทีกับแพรวาแล้วกันนะคะสู้ๆนะจ๊ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ